สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูป โครงการบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่วัดป่าสิตาราม ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายให้นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา พนักงาน คณะครู สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี พุทธศาสนิกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมถวายเพลพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป เพื่อถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยจังหวัดลพบุรีมีผู้สมัครเข้าร่วมอุปสมบทจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูป ซึ่งพระภิกษุจะอยู่จำวัดเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน โดยจังหวัดลพบุรีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน พุทธศาสนิกชน และประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเพล ถวายน้ำปานะ เพื่อเกิดอานิสงส์จากการรวมความศรัทธา และความจงรักภักดี ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยร่วมกับมหาเถรสมาคม จัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรีนำรถดับเพลิงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ออกระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน บริเวณริมถนนสีดา ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน บริเวณริมถนนสีดา ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี นำรถดับเพลิง พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ ออกร่วมระงับเหตุเพลิงไหม้ในทันที พร้อมสั่งการให้นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมอำนวยความสะดวก และเฝ้าสังเกตการณ์ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตติดต่อกับพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี เมื่อเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ พบควันดำพุ่งขึ้นท้องฟ้าจำนวนมาก สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนที่อยู่ใกล้บริเวณดังกล่าว ตรวจสอบพบไฟกำลังลุกไหม้อยู่ที่บ้านเลขที่แปด เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกติดพื้น ได้ถูกไฟไหม้หมดไปทั้งหลังแล้ว และได้มีการประสานหน่วยงานข้างเคียง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจำนวนเก้าคันเดินทางไปดับไฟ และกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูอีกจำนวนหนึ่ง โดยเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวคือนางนภาพรเฉลงศักดิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อาชีพรับจ้างทั่วไปและเก็บของเก่าขาย ซึ่งกองอยู่หน้าบ้านที่ปลูกอยู่ระหว่างกลางของร้านค้าและบ้านเรือนประชาชน ทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ทำให้ไฟได้ลามไปยังบ้านข้างเคียงได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีลูกชายเจ้าของบ้านที่เป็นคนพิการเดินไม่ได้ โดยชาวบ้านได้ช่วยเหลือออกมาได้ทัน ก่อนรถน้ำดับเพลิงมาถึง ได้เร่งฉีดน้ำสกัดไฟไว้ให้อยู่ในวงจำกัด ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าไฟไหม้บ้านนางนภาพรเฉลงศักดิ์ทั้งหมด และยังลุกลามทำให้บ้านเรือนข้างเคียง ได้รับความเสียหายอีกสองหลัง อยู่ระหว่างประเมินค่าเสียหาย ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบอีกครั้งค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมเนรมิตสวนราชานุสรณ์ให้เป็นสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในปีนี้จะสวยงามไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมาค่ะ หลังจากที่จังหวัดลพบุรีกำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ สามสิบห้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานต่างๆในบริเวณใกล้เคียง เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีโดยมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การรำบวงสรวงถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กิจกรรมการไหว้พระเวียนเทียน ลานวัฒนธรรมพื้นบ้าน ลานอาหารพื้นบ้าน ตลาดย้อนยุค ทหารวังเปลี่ยนเวร หมากรุกคน ละครลิง การประดับตกแต่งสวนสวรรค์ วังพระนารายณ์ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป เป็นต้นโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบ วัน สิบ คืน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมายจากจังหวัดลพบุรีในหลากหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมการประดับตกแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับ และการแสดงของนักเรียนณสวนราชานุสรณ์ และการประดับไฟฟ้าแสงสว่างบริเวณตัวเมืองลพบุรี กิจกรรมรถรางบริการนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกิจกรรมการประดับตกแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับณสวนราชานุสรณ์ที่ถือเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งในหลายปีที่ผ่านมาเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการประดับตกแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับ ระบบไฟฟ้าที่สวยงาม ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางเข้าไปถ่ายภาพความสวยงามอย่างต่อเนื่อง โดยในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เตรียมเนรมิตสวนราชานุสรณ์ให้เป็นสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ที่จะมีความสวยงามไม่แพ้ปีที่ผ่านมา โดยจะมีการประดับตกแต่งสวนไม้ดอกไม้ประดับ ระบบไฟฟ้า หยดน้ำหลากสีสันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ